ข่าวดีสำหรับผู้ที่กำลังมองหาบ้านรวมไปถึงที่ดินว่างเปล่านะคะ I am Property Team นะคะได้มีการจัดงาน Propperty Home Sale ครั้งที่หนึ่ง เพื่อให้เป็นศูนย์กลางในการเลือกซื้อบ้านที่อยู่อาศัยมือหนึ่งและมือสอง นอกจากนี้นะคะยังมีที่ดินเปล่ารวมไปถึงอสังหาริมทรัพย์ทุกประเภทด้วยค่ะ ซึ่งจัดขึ้นที่ห้างสุนีทาวเวอร์ค่ะ โดยงานนี้นะคะจัดขึ้นที่บริเวณลานชั้นหนึ่งห้างสรรพสินค้าสุนีทาวเวอร์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เป็นงานที่ทางกลุ่ม I am Property ซึ่งเป็นกลุ่มคนทำงานด้านอสังหาริมทรัพย์ จากสมาชิกมากมายหลากหลายอาชีพ ที่ได้มีการรวมกลุ่มกันเพื่อจัดงานนี้ขึ้น ทั้งนี้เพื่อให้เป็นศูนย์กลางตลาดนัดอสังหาริมทรัพย์ ที่ได้มีการรวบรวมเอาทรัพย์ต่างๆ มาจัดแสดงไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์ใหม่ พร้อมขายบ้าน อาคารพาณิชย์ ทาวน์โฮม หอพัก อพาร์ตเมนต์ที่ดินเปล่า โกดังสินค้า ทั้งมือหนึ่งและมือสอง มาไว้ให้เลือกชมกันอย่างมากมายหลากหลายทำเล เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ซื้อ และที่สำคัญเพื่อให้เกิดความสะดวก และง่ายต่อการเลือกซื้อ ไม่ต้องเสียเวลาไปตระเวนดูเอง ตลอดจนเป็นการสร้างให้เกิดกระแสทางด้านเศรษฐกิจ และสังคมแวดวงอสังหาริมทรัพย์ของจังหวัดอุบลราชธานี ให้มีการตื่นตัวมากขึ้น นอกจากนี้ภายในงานยังมีการให้บริการให้คำปรึกษาด้านที่อยู่อาศัย และบริการด้านการเงินต่างๆแบบครบวงจรด้วย โดยงานดังกล่าวกำหนดให้มีขึ้นเป็นประจำทุกวันเสาร์ที่สองของเดือน ผู้ที่สนใจสามารถเข้าเยี่ยมชมงานได้ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป จนถึงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ สำหรับการจัดงานในครั้งที่หนึ่งนี้ ตรงกับวันที่ สิบหก และ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ค่ะทางนี้ทีมงานของเรานะคะก็มีจุดมุ่งหมายที่จัดงานนี้ขึ้นนะคะเพื่อที่จะ เพื่อเป็นสื่อกลางแล้วก็เป็นศูนย์รวมทรัพย์นะคะไม่ว่าจะเป็นทรัพย์เก่าทรัพย์ใหม่ทุกๆสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ค่ะเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับชาวอุบลราชธานีที่อาจจะไม่มีเวลาเดินทางไปหาทรัพย์เองนะคะแล้วเราก็ได้มีการรวบรวมทรัพย์ไว้ทั้งหมดให้นะคะเพื่อประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายและที่สำคัญนะคะเรายังมีบริการแบบครบวงจรค่ะให้บริการทางด้านสินเชื่อที่อยู่อาศัยแล้วก็ให้คำปรึกษาในทุกๆด้านค่ะเรียกได้ว่ามางานนี้งานเดียวนะคะครบทุกอย่างเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ค่ะ
ค่ะ ถ้าสนใจสามารถที่จะเดินทางมาดูได้ในวันไหนบ้างคะ แล้วก็
ค่ะสำหรับในส่วนของการจัดงาน Propperty Home Sales นะคะโดยทีมงาน I am Property ของเรานะคะกำหนดให้มีขึ้นทุกๆวันเสาร์ที่สองของทุกๆเดือนค่ะซึ่งงานนี้เราก็ได้รับความอนุเคราะห์เป็นอย่างดีนะคะจากทางห้างสุนีทาวเวอร์นะคะให้พื้นที่ของเราในการจัดงานรวมไปถึงเครือข่ายพันธมิตรต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่น้องสื่อมวลชนนะคะเพื่อที่จะร่วมกันนะคะกระตุ้นเศรษฐกิจทางด้านอสังหาริมทรัพย์ของจังหวัดอุบลราชธานีให้กระเตื้องยิ่งขึ้นนะคะ